สวัสดีครับ รายการ DUIAI Channel ในวันนี้จะ มาให้พลังในด้านของคนรัก อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะเป็นหัวข้อที่ชื่อว่าจะทำยังไงให้คนรักของเรา รักเรา และรักเรามากขึ้นทุกวัน วันนี้ผมจะพูดถึงในส่วนของ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะครับ จะทำยังไงนะครับ ข้อแรกก็คือ ให้คุณชม คู่รักของคุณ นะครับ ก็แน่นอนแล้วครับ ผู้ชายส่วนใหญ่จะปากแข็งใช่ไหมฮะ ก็ บางที แฟนของเราหรือว่าภรรยาของเราเนี่ยแต่งตัวสวยที่สุดแล้วอ่ะ เราก็ยังไม่ชมเขาเลยนะครับ หรือว่าวันนี้ทำกับข้าวอร่อยจังเลยเนี่ย เราก็ยังไม่ชมเขาเลย นะครับ ที่จริงแล้วก็ ชมแฟนหรือว่าภรรยาบ้างนะครับ เขาจะได้สวยขึ้น หรือว่าทำกับข้าวอร่อยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สวยแล้ว
จริงเหรอ
จริงๆ สวยแล้วเนี่ย สองก็คือ ฟังผู้หญิงบ้างนะครับ ฟังในที่นี้หมายความว่า บางครั้งเนี่ย ผู้หญิงเขาพูดออกพูดอะไรออกมาเนี่ยแค่อยากให้ผู้ชายได้รับรู้ไว้เฉยๆนะครับ เขาไม่ได้ต้องการให้เราแก้ปัญหาอะไรเลย นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่า วันนี้เขาไป เอาเงินฝากธนาคารแล้วกันนะครับ ไปเอาเงินฝากธนาคารแล้วก็ วันนี้คนแบบเยอะ คิวแบบเป็นสิบยี่สิบคนนุ่นนะครับ เสร็จปุ๊บเขากลับมาบ้านเขาเขาก็บ่นให้ฟังว่าโอ๊ยวันนี้ธนาคารน่ะ คนสิบยี่สิบคนน่ะ คนเยอะจังเลยช้าไปเลยเนี่ย นะครับ ที่จริงเขาพูดเฉยๆนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผู้ชายมักจะแก้ปัญหาให้ นะครับ เช่นเขาพูดมาปุ๊บผู้ชายจะตอบไปเลยอ้าวก็แล้วไม่ทำไมไม่กลับมาก่อนล่ะใช่ไหมครับ หรือว่า เอ่อ ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ก็ก็รอไปสิอะไรเงี้ยนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยเขาเขาเขาก็ไม่ได้ พูดแล้วต้องการให้เราแก้ไขปัญหาอะไร บางทีเขาพูดมาเฉยๆแล้วก็อ๋ออืม รับไว้เฉยๆแค่นี้นะครับ ที่จริงผู้หญิงเขาอยากให้ผู้ชายฟังมากกว่าเดิมนะครับ
โอ้ วันนี้ข้างนอกร้อนจังเลยอ่ะ ไปไหนก็มีแต่คนมีแต่รถ ได้ยินเปล่าอ่ะ
อ๋อ อืมอืม
กลับมายังไม่ได้กินน้ำเลย ปวดหัว
อ๋อ อ๋อกินน้ำสิ
อืม
สามก็คือ ให้ของขวัญในวันสำคัญบ้างนะครับ ซึ่ง ของขวัญเนี่ยมันบางที มันไม่ต้องเป็นของชิ้นใหญ่อะไรหรอกครับ ก็ชิ้นเล็กๆ ชิ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับ ที่จริงมันก็ถึงแม้มันไม่ได้แพงอะไร แต่มันก็มีคุณค่าทางจิตใจกับเขานะครับ วันสำคัญก็อย่างเช่นอะไร เช่นครบรอบวันที่คบกันบ้าง หรือว่าอาจจะเป็นครบรอบวันแต่งงานบ้าง วันวาเลนไทน์อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งที่จริงอะผู้ชายเรื่องเนี้ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยละเอียดนะครับ แต่ว่า ทำได้จะช่วยทำให้เขารักคุณมากขึ้นเลยนะครับ เอ๊ะนี่นี่กล่องอะไรอ่ะ ใครมาวางไว้ตรงนี้
ของแม่ ของแม่เปล่า
ทำไมวาง
ทำไมมันอย่างเงี้ย
อย่างนี้วางแปลกๆอ่ะ นี่เราดูดิ
อะไรอ่ะ นี่
เออ ก็สุขสันต์วันเกิด หวอซื้อให้เองอะ สี่ก็คือ ให้คุณออกไปเที่ยวกันสองคนบ้างนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ซึ่งโอเคว่าถ้าคุณยังเป็นแค่แฟนยังไม่ได้มีครอบครัวมีลูกอะไรเนี่ย บางครั้งเวลาจะออกไปไหน นะครับ ออกไปกินข้าวหรือว่าจะออกไปเที่ยวที่ไหน บางทีเราชอบนัดเพื่อนนะครับ เรานัดเพื่อนกันไปเนี่ย บางทีมันไปกันเยอะๆ มันก็ มันก็เหมือนไม่ส่วนตัวเนี่ยนะครับ ก็ยังไงก็ผมแนะนำให้คุณออกไปเที่ยวกันสองคนบ้างนะครับ ออกไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ ไปกินข้าวไปอะไรนี่ครับ ไปกับสองคนบ้าง มันจะช่วยทำให้ เอ่อ ความสัมพันธ์เนี่ยแน่นยิ่งขึ้น แล้วก็เราจะรักกันมากขึ้นนะครับ ต่อไปข้อที่ห้าก็คือ ให้เวลาส่วนตัว กับผู้หญิงบ้างนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ย เอ่อบางครั้งอาจจะไปเจอผู้หญิงที่ ไม่บอกนะครับว่าเอ้ยอยากได้เวลาส่วนตัวบ้างเนี่ยเราก็อาจจะต้อง ลองบอกเขาเนี่ยเอ๊ะอยากจะไปทำอะไรส่วนตัวหรือเปล่า หรือว่ายังไงเช่นเอ๊ะอยากจะออกไปไปกับเพื่อนบ้างไหมหรือว่าอยากจะออกไป เอ่อช้อปปิ้ง กับเพื่อนบ้างไหมใช่ไหมครับเพราะว่าบางทีไปช้อปปิ้งกับเรามันก็ไม่ค่อยสนุกนะครับ <laughs> ไปออกไปช้อปปิ้งกับเพื่อนมันก็จะสนุกมากกว่าเนี่ยเขาก็จะได้มีเวลาส่วนตัวนะครับหรือว่าออกไปกินข้าวกับเพื่อนบ้างนะครับออกไปกินข้าวกับเพื่อนบ้างอาจจะได้พูดเรื่องเก่าๆอะไรกับเพื่อนเนี่ยเขามีเวลาส่วนตัวก็ จะทำให้เขาแบบไม่เครียดที่จะต้องมาอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็ช่วยได้ข้อที่หกก็คือ ให้เกียรติ ผู้หญิงนะครับทั้ง ตอนที่อยู่ในบ้านและก็นอกบ้านนะครับ เพราะว่า บางทีผู้ชายเนี่ยชอบที่จะอยู่เหนือกว่าผู้หญิงใช่ไหมครับ ผู้ชายส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเหมือนกดเขาไว้อะไม่ให้เขาแบบทำอะไรได้แบบโดยสะดวกใช่ไหมครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ยโดยเฉพาะนอกบ้านเวลาออกไปกับเพื่อนใช่ไหมครับ หรือว่า อาจจะออกไปกับญาติพี่น้องหรือว่าอะไรเนี่ยครับ บางที ผู้ชาย จะชอบแบบไปว่าผู้หญิงต่อหน้าคนอื่นนะครับ บางทีไปว่าผู้หญิงต่อหน้าคนอื่นเนี่ยผู้หญิงก็จะแบบน้อยใจเก็บอยู่ในใจนะครับไอ้ตัวเนี้ยก็จะทำให้ เขาไม่สบายใจนะครับ ถ้าเกิดเราให้ให้เกียรติเขาได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านเนี่ย เขาก็จะรักเรามากขึ้นเลยนะครับ ข้อที่เจ็ดก็คือ ขอให้ผู้ชายทุกคนนะครับ บอกรักกับผู้หญิงด้วยนะครับ คุณสามารถบอกรักได้อยู่บ่อยๆนะครับคำนี้ผู้หญิงชอบ แล้วเขาก็จะรักคุณมากขึ้นด้วยนะครับ รักนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ เอ่อ เรื่องการที่จะให้ ผู้หญิงรักเรามากขึ้นมากขึ้นทุกวันเนี่ยนะครับ เป็นส่วนของด้านผู้ชายเนี่ยนะครับสำหรับพรุ่งนี้ผมจะพูดในส่วนของด้านผู้หญิงนะครับ ยังไงก็ลองติดตามดูนะครับ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนฟูๆนะครับ สวัสดีครับ